สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น คลิป หลักร้อยนะครับครั้งที่4โดยใช้สูตรนะครับผมสูตรก็คือ10ครั้งที่4บวก1คงที่นะครับ10ครั้งที่4บวก1คงที่เราก็จะเริ่มใช้สถิติวันที่16มิถุนา63เป็นตัวตั้งนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผม565นะครับเราใช้เลข10นะครับบวก1คงที่นะครับก็คือเลข6นะครับ6บวก1ก็เป็น7นะครับผม6บวก1เป็น7ออกวันที่1กรกฎาคม63นะครับ3 4 7 2 5 8นะครับ3 4 7 2 5 8หลักร้อยเป็นเลข2นะครับเลขดับของเราเป็นเลข7นะครับผม ก็ดับสนิทนะครับผม มาดูต่อกันเลยนะครับผม16กรกฎาคม63นะครับ ใช้เลขนะครับหลัก10ครั้งที่4บวก1คงที่นะครับ9บวก1เป็น10ใส่0ไปเลยครับผมออก16กรกฎาคมนะครับ8 7 3 2 8 6นะครับ8 7 3 2 8 6เลขดับเป็นเลข0นะครับหลักร้อยเป็นเลข2นะครับก็ดับนะครับผม ดูต่อกันเลยนะครับ1สิงหานะครับผม63นะครับผม494 9บวก1เป็น10ใส่0เลยนะครับผมออกวันที่1สิงหานะครับ569นะครับ391นะครับ569 391เลขดับของเราเป็นเลข0นะครับเลขหลักร้อยเป็นเลข3ครับผมก็ถือว่าดับเลข0นะครับผม ตามต่อครับ16สิงหา63นะครับ8090บวก1เป็น1นะครับให้เป็นเลขดับไปเลยนะครับออก16สิงหา945811นะครับเลขดับของเราเป็นเลข1หลักร้อยเป็นเลข8ดับครับผม มาดูในส่วนของ1กันยาครับผม1กันยานะครับ1กันยาเราจะได้3บวก1เป็น4นะครับหลัก10นะครับ3บวก1เป็น4เป็นเลขดับเลยครับให้เป็นเลขดับนะครับผม ก็จะดูในส่วนของ1กันยานะครับ9 9 9 9 9 7หลักร้อยเป็นเลข9เลขดับของเราเป็นเลข4นะครับผมเลข4ดับครับ16กันยาเลยครับผม16กันยานะครับ3 4 2 4บวก1เป็น5นะครับผมบวก1คงที่ได้5เป็นเลขดับนะครับผม16กันยาออก244083นะครับ244083เลขดับของเราเป็นเลข5นะครับเลขหลักร้อยเป็นเลข0นะครับเลข5ดับครับผม ตามต่อครับ1ตุลา63ครับผม ก็จะได้2 6 2 3 2บวก1เป็น3นะครับผมก็3เป็นเลขดับหลักร้อยของเราเป็นเลข8ก็จะออกเป็น8 3 7 8 9 3นะครับ หลักร้อยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข3นะครับในงวดของ1ตุลาเลข3ดับนะครับผม ก็มาดูในส่วนของ16ตุลา63นะครับ1บวก1เป็น2นะครับผมเลขดับเป็นเลข2นะครับออก16ตุลา286051นะครับผม หลักร้อยเป็นเลข0เลขดับของเราเป็นเลข2เลข2ดับครับผม มาดูในส่วนของ1พฤศจิก63นะครับผม0 4 5 4บวก1เป็น5ครับเลขดับของเราเป็นเลข5นะครับผม ก็จะได้1พฤศจิก63ก็จะเป็น506404นะครับ506404เลขดับของเราเป็นเลข5หลักร้อยเป็นเลข4ก็ดับสนิทนะครับผมมาดูในส่วนของ16พฤศจิก63นะครับผม062ใช้เลขหลัก10 6บวก1คงที่นะครับเป็น7นะครับ ได้เลข7เลขดับสูตรที่4หลักร้อยนะครับสูตรที่4หลักร้อยของเราก็คือเลข7งวดประจำวันที่16พฤศจิก63นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อ ติดตามช่องเลขดับหวยเด็ดและเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ